เราทุกคนต่างก็เป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าก็จึงได้มาปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี้ผู้ที่มีศรัทธาอ่อนแอย่อมไม่สามารถที่จะมาปฏิบัติธรรมคือฝึกฝึกฝนกายวาจาใจของตนให้ตรงต่อ ทำรรมวินัยคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ขอให้พันพากันรู้ตัวในเบื้องต้นน่ะเรามีศรัทธากันอย่างแข็งแรงแล้วถึงท่ามกลางก็พากันรักษาศรัทธาอันนี้ไว้อย่าให้มันเสื่อมรักษาไปจนว่าตลอดชีวิตนู่นศรัทธายังไงอ่ะศรัทธาความเชื่อ ในพระปัญญาตัดสู้ของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยเชื่อว่าพระองค์เจ้าได้ตัดสู้แจ้งซึ่งพระนิพพานจริงๆพระองค์ละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปจากพระทัยจริงๆแล้วก็เชื่อว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของ,องตนเป็นผู้รับผลของกรรมที่ตนกระทำนั้นๆแม้ตัวของตัวเองก็เหมือนกันนะ่ะ ก็เชื่อว่าเมื่อตนทำดีก็ต้องได้ดีแน่ทำชั่วก็ต้องได้ชั่วแน่เชื่อว,ว่าข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนานี่นะเช่นเป็นคฤหัสถ์อย่างนี้ก็เชื่อมั่นในข้อปฏิบัติคือทานศีลภาวนานี่เมื่อผู้ใดลงมือปฏิบัติตามให้สัมพันธ์กันไปทั้งสามประการนี้แล้วก็ผู้นั้นก็จะได้บุญมากจริงๆ และสามารถขจัดบาปอากุศลออกจากกายวาจาใจได้จริงๆแต่ต้องทำจริงทำเล่นไม่ได้เรื่องมันนะถ้าเป็นนักบวชก็เชื่อว่าศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเมื่อเราลงมือปฏิบัติโดยความไม่ประมาทบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นในตนนะก็จะเป็นหนทางดับทุกข ทางจิตใจได้จริงๆนี่เราถ้าหากว่าผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนานะก็ต้องเชื่ออย่างนี้แหละถ้า,าว่าเราไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ตัดสรุจริงอย่างนี้แล้วมันก็จะไม่ทำตามคำสอนของพระองค์ได้เลยก็ที่เรามี ความแน่ใจในการปฏิบัติตามคําสอนของพระพุทธเจ้ากับเราเราเชื่อมั่นว่าพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ได้ตัดสู้จริงๆแล้วพระองค์ก็ได้ตัดสู้ด้วยข้อปฏิบัติตเหล่านี้แหละเมื่อพระองค์ตัดสู้แล้วพระองค์จึงมาทบทวนดูว่าอันที่พระองค์ได้ตัดสู้นนั้นนะก็เพราะพระองค์เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์นี่เป็นฉากแรกเลยประเดี๋ยว แล้วก็ทรงบำเพ็ญสมาธิให้เกิดขึ้นแล้วก็เจริญปัญญาวิปัสนาต่อดังที่ในคืนที่พระองค์เจ้าได้ตัดสรุนั่นเนีะทีแรกพระองค์ก็เจริญสมะถะเลยทำใจให้สงบก่อนอย่างนี้หละโดยเจริญอนาปานสติตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกไม่ส่งใจให้ไปทางอื่น ใจมันก็เลยสงบลงสงบลงโดยลาดับแหละเพราะว่ามันไม่ได้คิดไปทางอื่นนี่มันดูอยู่แต่ลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้นนะเพราะว่าลมหายใจเข้าไปมันก็ไปถึงจิตนู่นนะนั่น,น่ยหายใจออกมาจิตก็รู้อย่างนี้นะมันรู้อยู่ทุกระยะไปเลยถ้าหากว่าเรามีสติควบคุมจิตนั่นนะ่ะ ไว้ให้แน่วแน่แล้วนะเพราะฉะนั้นจิตนี้มันเมื่อมันไม่ได้คิดไปทางอื่นแล้วมันก็จึงค่อยสงบลงโดยลำดับนั่นแหละที่ท่านเรียกว่าได้บรรลุปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานยตุทฌานไปโดยลำดับนี่นอันนี้หมายถึงพระพุทธเจ้าอันนี้นะ พระอ,องค์ได้บรรลุฌานนั้นแล้วอาศัยฌานนี่แหละเป็นบาทของวิปัสนาบะนี่เ <_ S 1> มื่อพระอ,องค์เจริญวิปัสนาไปก็ได้ตัดสู้นยานที่หนึ่ง <_ S 1> คือระลึกชาติหลนหลังได้ก <_ S 1> ็พระองค์นับตั้งแต่นี่ถอยหลังคืนไปนะพระอ,องค์เกิดที่ไหนบ้างเป็นยังไงบ้าง <_ S 1> เป็นสุขเป็นทุกข์อย่างไรดีชั่วอย่างไร มีผิวพรรณวันวะอย่างไรอายุยืนอายุสั้นเท่าใดเมื่อนี่ทรงรู้แจ้งไปหมดเลยนั่นแหละเมื่อสิ้นสงสัยในความเกิดของพระอ,องค์แล้วก็ทรงหยุดพักพอสมควรแล้วก็ทรงเจริญมิปัญนาต่อพิจารณาธาตุขันธ์ของพระอ,องค์แล้วก็ทรงอธิษฐานถึงธาตุขันธ์ของสัตว์อื่น ก็ทรงตัดสรุ้ยานที่สองเรียกว่ารู้จักจุดติรู้จักความเกิดความตายความสุขความทุกข์ของสัตว์ทั้งหลายได้โดยแจ่มแจ้งไม่ขัดข้องเลยลสัตว์ทั้งหลายนั้นสรุปแล้วเรียกว่ามีกรรมเป็นของตนนี่ทรงรู้แจ้งอย่างนี้สัตว์ทั้งหลายทํากรรมอย่างไรไว้ก็ต้องได้รับผลของกรรมอันนั้น ก็เพราะเหตุนั่นแหละเมื่อพระอ,องค์เจ้าตรัสรู้แล้วพระอ,องค์จึงสอนให้คนละพิธีนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกนั่นละการบวงสรวงบูชายันต่างๆนานา,นาเพราะว่ามันมันไม่ใช่พิธีกรรมอย่างนั้นไม่ได้ทำให้คนเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ไม่ไม่ไม่ได้ทำให้คนเราเป็นสุขคนทชไมมันจะทำให้คนเราเป็นทุกข ทำทำให้ผู้ที่กระทำนั่นแหละเป็นทุกข์าะเช่นอย่างว่าไปฆ่าสัตว์บูชายันอย่างนี้นะมันก็เป็นบาปนะบาปก็นําไปสู่ทุกข์ไปสวยทุกข์ไปอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพระองค์เจ้าจึางทรงสอนให้ละเมื่อให้ถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกมาเป็นที่พึ่งให้ให้ถือเอาบุญกุศลที่ตอนกระทาบําเพ็ญมานี่เป็นที่พึ่ง เป็นที่พึ่งเป็นที่กําจัดทุกทางจิตใจเมื่อผู้ใดได้รับความวิบัติขัดข้องอะไรขึ้นมามันจะเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ใจกลุ้มใจอย่างนี้ก็ทรงสอนให้นึกถึงบุญกุศลที่ตนทํามานี่นึกถึงความดีต่างๆเมื่อบุญกุศลความดีที่ตนทํามาได้มาปรากฏขึ้นในจิตใจแล้ว ใจที่มันเคยกลุ้มเดือดร้อนเพราะความผิดหวังบางสิ่งบางอย่างมามุ่อไม่นานมก่คลายออกไปเพราะมันได้ที่พึ่งแล้วนี่นนเนี่ย <c oughs> อันที่พึ่งภายนอกนะั่นก็อย่างว่านะเงินทองเข้าของลาบยศสนเสริญนนะมันไม่แน่นอนเลยมันให้เกิดความยินดีไปชั่วขณะหนึ่งแล้วมันก็เสื่อมไปส่วนว่าบุญกุศลคุณพระรัตะนไกลนี่ มันเมื่อเมื่อใจของเรายังเลื่อมใสอยู่ตราบใดยังสำรวมใจให้มั่นอยู่ในบุญในคุณนี้อยู่ตราบใดบุญคุณนี้ก็ไม่ได้เสื่อมจากจิตใจของผู้นั้นบุญคุณนี้ก็ย่อมชโลมจิตใจของผู้นั้นให้เบิกบานผ่องใสให้คลายทุกข์คลายร้อนออกไปเพราะว่าบุญมันมีจริงเนี่ยเพราะผู้นั้นได้ทำความดี ให้เกิดมีแก่ตนจริงๆนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีเวนเสียแต่ผู้นั้นไม่ได้ทำความดีอะไรอ่ะนั่นแหละมันถึงถึงแม้จะระลึกถึงบุญบุญก็เกิดไม่ได้เนื่องจากว่าตนไม่ได้ทำไว้มันจะเกิดได้ยังไงเล่านั่นแหละ <c oughs> ก็พรพระอ,องค์ตัดสรุ้แจ้งแทงตลอดอย่างนี้แลจึงได้ทรงสั่งสอนให้ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมที่ตนกระทำมาอย่าไปเชื่อสิ่งอื่นคันเมื่อพระองค์สิ้นสงสัยในความเกิดความตายความสุขของความทุกข์ของสาทั้งหลายแล้วก็ทรงพักจิตไปชั่วระยะหนึ่งแล้วต่อจากนั้นก็ทรงเจริญวิปัสสนาต่อคราวนี้พระองค์เจ้าทรง ค้นคว้าในชีวิตของพระอ,องค์แล้ววันนี้นะชีวิตนี่มันเป็นมาแล้วก็เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะมันมีเหตุปัจจัยอะไรนี่ก็ทรงค้นนะเมื่อพเพ่งทีนิดพิจารณาอยู่ก็ย่อมรู้ชัดว่าเพราะอาวิชชาเป็นปัจจัยให้บังเกิดสังขารคือว่า ทำให้จิตนั่นมันคิดขึ้นมาทั้งเป็นบุญบ้างเป็นบาปบ้างไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปบ้าง,าางอันที่ความคิดมันไม่ยืนตัวอยู่ได้นี่เพราะความไม่รู้เป็นปัจจัยทำให้จิตใจคนเรานั่นพลิกแพงไปมาอยจะเป็นบุญตลอดไปก็ไม่ได้จะเป็นบาปตลอดไปก็ไม่ได้พลิกไปพลิกมาอยู่อย่างนั้นท่านเรเลยเรียก ชื่อว่าสังขารอย่างนี้นะสังขารนี่แปลว่าสิ่งที่มาปรุงแต่งจิตใจนี่ให้คิดดีบ้างคิดชั่วบ้างคิดไม่ดีไม่ชั่วบ้างนี่นะเรียกว่าสังขารที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะมันมีอวิชชาพอไม่รู้เป็นปัจจัยก็หมายเอาจิตดวงเดียวนี่แหละมันไม่รู้แต่เบื้องต้นนุนออมาน่ะมันไม่มีความรู้ความฉลาดเนีนะมันถึงคิดทั้งดีทั้งชั่ว นี่ปัจจัยแห่งชีวิตให้พึ่งเข้าใจไอ <c oughs> ้เริ่มต้นแหละนี่นะมาเน,นี่สังขารน,นี่เมื่อจิตคิดขึ้นมาแล้วก็เป็นปัจจัยบังเกิดวิญญาณทำให้เกิดความรู้ขึ้นมานั่นแหละเมื่อมันคิดถึงบาปมันก็รู้เรื่องบาปขึ้นมามันคิดถึงบุญก็รู้เรื่องบุญขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย ก็อาศัยวิญญาณน,นี่แหละเป็นผู้รับรู้ความคิดอันนั้นนะ่ะวันนี้วิญญาณเป็นปัจจัยบังเกิดนามรูปแน่นอนนะ่ะถ้าไม่มีวิญญาณน,นี้มันก็จะมีแต่รูปอย่างเดียวนามจะไม่มีเป็นอย่างนั้นเพราะมีวิญญาณน,นี่แหละถึงได้มีนามรูปขึ้นมาทีนี้นามรูปนั่นเป็นปัจจัยบังเกิดอายตนะ เมื่อมีมีนาำมีรูปนี้ขึ้นมาแล้วก็มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีหัวใจนี่มันก็มีอายตนาภายในขึ้นมาอย่างนี้แหละแล้วเมื่อมีอายตนาภายในแล้วมันก็มีอายตนาภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสธรรมารมต่างๆซึ่งเป็นคู่กัน เป็นรูปกัเป็นคู่กับตาเป็นต้นอย่างว่านั่นเนี่ยทีนี้อายตนะนี่ก็ย่อมเป็นปัจจัยบังเกิดผัสสะอ,อายตนะภายในภายนอกนี่นะมันกระทบกันเข้าเกิดความรู้สึกขึ้นมาอย่างนี้รวมทำสามสามอย่างนี้ด้วยกันเข้าไปก็เรียกว่าผัดสะคือความถูกต้องอเป็นอย่างนั้นมานีผัดสะเนี่ย เมื่อมันมาถูกต้องแล้วถ้าถ้าหาว่าเรื่องดีมาสัมผัสกับจิตนี้จิตก็เกิดความยินดีพอใจขึ้นมาก็เรียกว่าสุขเวทนานั่นแหละพัฒนัส,สะนะเป็นปัจจัยบังเกิดเวทนาถ้าหาว่าจิตนี้ได้รับอารมณ์ที่ไม่ดีจิตใจก็เดือดร้อนขึ้นมาอย่างนี้จิตก็ได้เสวยอารมณ์อันไม่ ไม่พอใจท่านก็เรียกว่าทุกขวเวทนาเมื่ออารมณ์มาสัมผัสกับใจนี่ไม่ดีไม่ชั่วก็เป็นอุเบกขาเวทนานี่แหละพัสสะเป็นปัจจัยบังเกิดเวทนาบันนี้เวทนาเป็นปัจจัยบังเกิดตัณหาก็เมื่อเมื่อเมื่อใจได้สัมผัสกับอารมณ์ที่น่ายินดีพอใจเช่นนี้มันก็เกิดความอยากได้ขึ้นมา ในสิ่งที่มันพอใจนั้นมันก็ดำริตริตองอยากได้ขึ้นอย่างรุนแรงขึ้นมาเกิดความรักความอะไรขึ้นมาอย่างนี้ท่านจึงเรียกว่าเวทนาเป็นปัจจัยบังเกิดตัณหาน่ยนะวันนี้ตัณหาเป็นปัจจัยบังเกิดอุปาทานเมื่อความอยากมีในใจแล้วถ้าว่าไม่สามารถจะละความอยากอน,นั้นได้ มันก็ยึดถือเอาเรื่องที่มันอยากนั่นแหละไว้ในใจเลยมันอยากได้สิ่งใดมันก็ยึดถือเอาไว้วิตกวิจารณ์ทำอย่างไรเนอจึงจะได้สิ่งนั้นมาเป็นสมบัติของตนอะไรวมนี้นะนั่นแหละเมื่อมันมีความยึดถืออย่างนั้นมันก็ต้องวางแผนนะเนี่ยแสวงหาสิ่งที่ต้องการนั่นการแสวงหานั่นเมื่อแสวงหาโดยทางชอบไม่ได้แล้ว ก็แสวงหาเอาโดยทางที่ไม่ชอบด้วยศีลด้วยธรรมด้วยคนหมายอ่ะ <c oughs> ก็เลยกลายเป็นกรรมดีกรรมชั่วออกไปแบบน,นี้นะนั่นแหละก็เพราะความยึดมั่นถือมั่นในใจนั่นแหละมันเป็นเหตุให้ได้สร้างกรรมดีกรรมชั่วขึ้นในจิตใจของของตนอนะ่ะเป็นอย่างนั้นบัดน,นี้เพราะท่านกล่าวไว้ว่าอุปทานนั้นเป็นปัจจัยบังเกิดคบ ก็หมายถึงกรรมภพนั่นเองแหละอุปทานเมื่อมันมีแล้วเป็นเนี่ได้ทำกรรมดีกรรมชั่วดังกล่าวมานั่นแหละบัานี่กรรมดีกรรมชั่วมันก็นำจิตวิญญาณซึ่งละออกจากกล่างอันนี้ไปแล้วนะไปก่อพบก่อชาติให้เกิดใหม่อีกไปก่อภพหมายเพราะว่างั้นหละถ้าว่าใจมันยึดกรรมชั่วไว้มากอย่างนี้นะ กรรมชั่วมันก็นำจิตวิญญาณนี่ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นต้นถ้า,าว่าใจนี่มันยึดกุศลกรรมดีใส่ตนไว้เวลาชวนจะตายระลึกถึงบุญกุศลความดีได้มากกลัวความชั่วอย่างนี้นั่นแหละบุญกุศลนี่ก็เป็นญาณพาหานะรองรับอดุดมคตดนี้ไปเกิดในที่มีความสุขความเจริญที่ท่านเรยวว่าสวรรค์น่ะ นั่นแหละนี่ท่านจึงเรียกว่าอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันเป็นปัจจัยมันเกิดพบวันนี้เมื่อไปเกิดเป็นเทวดาหรือว่า,วา,วาไปเป็นสัตว์นรกไปเสวยผลวิบากกรรมที่ตนกระทํานั้นไปเมื่อเมื่อหมดบุญกุศลหรือหมดวิบากรรมเหล่านั้นลงไปแล้ววันนี้ก็ก,ก็เคลื่อนจากพบนั้น แล้วก็ไปเกิดเคลื่อนจากพบนั้นแล้วก็มาเกิดในโลกนี้เนี่ยก็เลยเรียกว่าพบเป็นปัจจัยบางเกิดชาตินนนเนี่ยนั่นแหละเรียกว่าเกิดชาติอย่างว่าคนไทยมาเกิดอยู่ในผืนแผ่นดินนี้เราก็สมมุติกันว่าชาติไทยอย่างนี้นะนั่นแหละมันก็มาจากพบนั่นแหละทาไมมาจากนรกก็ะมาจากสวรรค์หรือไม่ฉะนั้นก็ มาจากมนุษย์นี่แหละตายจากมนุษย์ก็มาเกิดเป็นมนุษย์เลยก็มีเป็นอย่างนั้นมีฉะนั้นก็มาจากกำเนิดเปรเตกำเนิดอสุรกายกำเนิดสัตว์เดร้จฉานแล้วมาเกิดเป็นคนเออนี่มันแล้วตั้งแต่เหตุปัจจัยของมันน่ะมานี่เมื่อมาเกิดเป็นชาติขึ้นมาอย่างนี้แล้วชาติก็เป็นปัจจัยวังเกิดชราพยาธิมรณะ สโสกะปริเทวทุกโทมนัสอุปายาตนี่เป็นนั้นว่ากองทุกข์ทั้งหลายย่อมเกิดขึ้นมีขึ้นด้วยอาการอย่างนี้ท่านว่าเป็นอย่างนี้แหละคนเราที่เกิดมาในโลกนี้นะพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แจ้งปัจจัยแห่งชีวิตอะ่ะมันสัมพันธ์กันอย่างนี้แหละมันทายทอดซึ่งกันและกันไปในละดับ จนว่าถึงมาเกิดเป็นชาติขึ้นมาอีกแล้วก็มาแก่มาเจ็บมาตายอย่างในชาติปัจจุบันนี้แหละเป็นอย่างนี้ให้พากันพิจารณาดูาปัจจัยแห่งชีวิตดังกล่าวมานี่นะและวันนี้เมื่อเราจะถือเอาเป็นแนวทางปฏิบัตินะก็เราก็มาจับเอาว่าอวิชชาเลยวันนี้นะพระพุทธเจ้าทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาทโดยอุรมณ์ ไปโดยลำดับดังที่อธิบายมาเมื่อกี้นี่แหละวันนี้ก็ทรงที่ยาณาโดยปฏิโลมพิจาาณาถอยกลับมาโดยลำดับเพราะชาตินั่นแหละเป็นเหตุมันถึงได้มีภพก็พมีชาติมันจึงได้มีภพอย่างนี้แหละเพราะมีภพมันจึงได้มีอุปาทานถอยหลังคืนมาโดยลำดับจนมาถึงอวิชชา ก็จึงมารู้แจ้งว่าเพราะอาวิชานี่แหละเป็นปัจจัยทำให้เกิดแก่เจ็บตายไปในสงสารอันนี้ได้สเสวยสุขสเสวยทุกข์ต่างๆนานาะหมูนี่เมื่อทรงพี่นาเห็นว่าอาวิชชาความไม่รู้เป็นปัจจัยแล้ววันนี้ก็ทรงเพ่งพิจารณาความรู้สิวันนี้นะเมื่อความรู้เกิดขึ้นแล้วอวิชชาความไม่รู้มันก็ดับไป ทีแรกก็ไม่รู้จักทุกไม่รู้จักเหตุให้ทุกเกิดไม่รู้จักความดับทุกไม่รู้จักข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกอันนี้เรียกว่าไม่รู้อริยสัจจะทำทั้งทีบัดนี้เมื่อพระองค์มากําหนดรู้ความเกิดแก่เจ็บตายว่าเป็นทุกตามความเป็นจริงแล้วก็กทรงรู้เท่าความทุกเหล่านั้นตามเป็นจริง นี่เรียกว่าไอความไม่รู้จากทุกนั้นมันดับไปความรู้จักทุกมันเกิดขึ้นมาแทนอย่างนี้แหละแล้วก็ทรงสาวหาเหตุแห่งทุกนั้นทุกนี่มันมาจากเหตุอะไรเป็นเหตุก็ทรงรู้แจ้งว่าตัณหานั่นแหละเป็นเหตุให้เกิด,กดทุกตัณหานี่จึงเป็นสิ่งที่ควรละเพราะถ้าไม่ละมันก็จะเป็นเหตุให้เกิดทุกอยู่อย่างนี้ล้ําไปมันก็เริ่มต้นตั้งแต่ละตัณหาความอยาก ไปทําทุจริตด้วยกายวาจาใจต่างๆนั้นะมีค่าตัดเป็นต้นนะความอยากประเภทนั้นเน่ะมันพาคนเราไปสู่ทุกข์ในอาใยภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้นควรละตัณหาประเภทนั้นก่อนอื่นทั้งหมดเลยอ่ะแต่สําหรับพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ละมาแล้วอันนั้นนะแล้วเวลาพระองค์เจ้าตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ทรงสอนให้พุทโธริสัตละตัณหา อันมันจะบันดาลให้ไปทำบาปมีฆ่าสัตว์เป็นต้นนั่นแหละก่อนอื่นทั้งหมดเลยอะ่ะเพราะว่าเมื่อบุคคลไม่ละตัณหาประเภทนั้นน่ะจะไปละตัณหาที่ละเอียดไปกว่านั้นไม่ได้มันละไม่ได้หรอกมันจะละได้ยังไงมันไปเสวยทุกข์นทรมานอยู่ในนรกในเปรตในอสุรกายในะสัตว์เดรัจฉานนูน่นเพราะว่าตนมาหาลู้อำนาจแก่ตัณหาความอยากแล้วไปทำบาปเหล่านั้นนะ เป็นอย่างนั้นก็ทรงรู้แจ้งว่าตัญหาความทะเยอะยานอยากเกิดในภพน้อยภพใหญ่ทั้งหลายเหล่านี้นะเป็นสิ่งควรละถ้าไม่ละมันก็จะเทียวเกิดเทียวตายอยู่ไม่รู้แล้วรู้รอดพระองค์ก็กำหนดละตัญหานั้นไปด้วยอำนาจแห่งพระอริยมรคนั่นแหละเมื่อเมื่อละตัญหาตัญหาดับลงไปแล้วก็ทรงรู้แจ้งว่า ทุกดับไปแล้วนั่นแหละตัณหาดับที่ไหนทุกก็ดับอยู่ในที่นั้นแหละตัณหาเกิดขึ้นที่ไหนทุกก็เกิดขึ้นที่นั้นตัณหาดับลงที่ไหนทุกก็ดับลงที่นั้นกระรงรู้แจ้งว่าถ้าว่าพูดอย่างภาษาเราตรงไปตรงมาแล้วก็ความอยากของจิตนั่นหแหละมันดับลงนะนั่นน่ะเมื่อจิตไม่อยากจิตไม่หิวอะไรต่ออะไรแล้วอย่างนี้นะ จิตนี้ก็ไม่มีทุกข์แล้วไม่เป็นทุกข์แล้วนั่นก็รู้แล้วอ๋อที่ที่ดับทุกข์มันดับตรงนี้ดับตรงที่ความอยากของจิตนี้เมื่อจิตนี้ไม่อยากไม่หิวอะไรแล้วทุกข์ทั้งหลายก็ย่อมดับไปก็ทรงรู้แจ้งว่าอที่ดับทุกข์ท่านท่านให้ชื่อเป็นบาลีว่านิโรธนิโรธถ้าแป,แปลเป็นภาษาไทยเราก็เลยบอกความดับทุกข์นี่ ดับตรงไหนอ่ะดับที่ใจเมื่อใจหายอยากหายหิวแล้วทุกทางใจก็ดับไปเมื่อไม่มีเหตุปัจจัยอะไรจะตกแต่งให้เกิดในภพในชาติต่อไปแล้วก็บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานแล้วก็ทรงรู้แจ้งว่าการที่บุคคลจะมาดับตัณหาได้นี่มันก็ต้องมีข้อวัดปฏิบัติจึงทรงรู้แจ้งว่ามรรคอันมีองค์แปดประการนั่นเนี่ย เมื่อบุคคลมาดําเนินตามมรรคอันมีองค์แปดประการนั้นแล้วก็สามารถที่จะมาดับตัณหานี้ได้เลยเมื่อตัณหาดับไปแล้วทุกข์ก็ดับไปหมดเป็นอย่งางนั้นเพราะฉะนั้นเราจะถือเอาเป็นแนวทางปฏิบัติจากธรรมะบรรยายนี่เราก็มาพากันศึกษาและปฏิบัติตามมรรคอันมีองค์แปดประการนี้แหละ เมื่อย่นให้สั้นลงไปแล้วก็ได้แก่ศีลสมาธิปัญญานี้ศีลก็คือความเป็นผู้มีสติสมปชัญญะสำรวมระวังกายวาจาไม่ให้ล่วงพุทธบรญญัติที่ตนได้สมาทานมาแล้วอย่างหนึ่งแล้วก็สำรวมอินทรียหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้ยินดียินร้ายในเวลาเห็นรูปด้วยในตาเป็นต้นนี่เรียกว่าสำรวมอินทรีย ทาไปสำรวมอินทรีย์ศีลก็เศร้าหมองเพราะว่าเมื่อใจเศร้าห,หมองแล้วศีลก็เศร้าหมองแหละเนื่องจากว่าปล่อยให้ยินดียินร้ายไปตามอารมณ์ต่างๆเรื่องนี้จิตใจย่อมเศร้าหมองแน่นอนเมื่อจิตเศร้าหมองแล้วศีลก็เศร้าหมองมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะเพราะฉะนั้นการสำรวมในศีลและอินทรีย์เนี่ยมันถึงไปด้วยกันเลยอ่ะทิ้งกันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเมื่อจิตไม่ยินดียินร้ายอะไรแล้วมาเพ่งเจริญพระก,กรรมฐานนะ มันก็เห็นแจ้งได้ชัดเจนเลยพระกรรมฐานนะ่ะนั่นแหละพระกร,กรรมฐานทั้งหลายส่วนมากพระองค์เจ้ากระทรงสแสดงออกไปจากอัตภาพร่างกายนี้เองนะไม่ใช่อื่นไกลอะไรแล้วกับคุณธรรมบางอย่างเช่นพโมวิหารสี่อย่างนี้แหละก็ให้เจริญให้เกิดให้มีขึ้นจนว่าใจสงบลงเมื่อเราเจริญเมตตาอย่างนี้นะเพ่งเมตตาไปมา ใจมันอ่อนมันน้อมลงเอ,อมันไม่คิดอิจสาเบียดเบียนบุคคลใดและสัตว์จำพวกใดอย่างนี้ใจมันอ่อนมันโยนมันน้อมลงไปอย่างไรมันก็สงบลงได้นั่นแหละเพราะฉะนั้นเมตตาท่านจึงว่าเป็นอ,อ่สมถะกรรมฐานอันหนึ่งที่ควรบำเพ็ญให้เกิดให้มีบุคคลผู้รักสวยรักงาม ใจฟุ้งซ่านเลื่อนลอยเพราะความรักเป็นเหตุมันก็ควรจะเพ่งอสุภากรรมฐานนั่นแหละเป็นอารมณ์ให้มากนี่คนที่รู้อำนาจแก่ราคาตัญหานี่ส่วนมากมันไม่ได้เจริญอสุภากรรมฐานเลยมันไม่ได้ทำอสุภาิมิตให้เกิดขึ้นในใจิตใจนี่เป็นอย่างนั้นการเจริญอสุภาไม่พเพ่งเอาจนมันเกิดเป็นนิมิตขึ้นมาน่นาะ เห็นร่างกายนี้สมมติว่าจิตวิญญาณละออกไปแล้วนะเอาทอดทิ้งไว้บนพื้นแผ่นดินนะนานวันไปมัมนก็นเกิดเน่าเปือ่อยผุพังไปส่งกลิ่นเหม็นคุ้งไปทั่วอย่างนี้นะเพ่งดูแลก็เห็นภาพอันนั้นเป็นไปอย่างนั้นจริงอย่างนี้นี่ท่านเรียกว่าอสุภานิมิตผู้ราคะเจริตต้องมันเพ่งอสุภานิมิตนี่บ่อยๆ ไม่เช่นั้นแล้วมันก็จะไปไม่รอดเออกันปฏิบัติธรรมนี่น่ะจะถึงซึ่งความเสื่อมหมายเขาว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแหละให้พึ่งพากันเข้าใจเหตุปัจจัยแห่งชีวิตเนี่ยศึกษาเรื่องอวิชชาความไม่รู้นี่ให้มากๆทีเดียวแหละไปพยายามอบรมความรู้นี่ให้เกิดมีขึ้นในจิตใจของตนนะ นั่นแหละเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือตัณหานี่แหละตัณหานี่นะว่าเป็นรากเหง้าของกิเลสตัณอน้อยใหญ่ทั้งหลายอะ่ะถ้าระง,งับตัณหานี่ลงได้แล้วกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายก็ระง,งับดับไปหมดเมื่อกิเลสดับไปทุกข์ทั้งหลายก็ดับไปดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้